เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Dinner with an Owl อาหารเย็นกับคุณฮูก เรื่องราวเกี่ยวกับคฤหาสน์ต้องคำสาปแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปยังคฤหาสน์แห่งนี้ จะไม่มีทางรอดกลับออกไปได้อีก ก็เป็นเกมแนวน่ารักน่ารักใสๆสั้นๆนะครับ ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจดีในเกมจะเป็นยังไงนะครับ
Welcome, Mister Webb.
ยินดีต้อนรับมิสเตอร์ เว็บ
Mister Brown is already awaiting you.
มิสเตอร์บราวน์รอคุณ อยู่
You will find him in his office, down the hallway.
คุณจะเจอเขาได้ที่ออฟฟิศ
Thank you.
ขอบคุณครับ
Have a pleasant stay, sir.
ขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีในการอยู่ที่นี่ เอาล่ะ มาสำรวจกัน มีที่เก็บร่มนะครับ แล้วก็พ่อบ้าน เอ่อสำหรับเกมนี้มันจะเป็นเกมแนว point and click นะครับ แนวดีใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ก็ภาพมันจะเป็นแตกๆหน่อยนะ เป็นพิกเซล แต่ผมว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันดี เอาล่ะ นี่ไงคุณฮูก สวัสดีครับ
Mister Brown.
มิสเตอร์บราวน์เหรอ
Nice to meet you, Mister Webb.
ดีใจที่ได้เจอคุณมิสเตอร์เว็บ
But you...
แต่ว่าคุณ เอ่อ
Did you have a nice arrival?
การเดินทางราบรื่นดีหรือ เปล่า
Are you
นี่คุณ
okay?
โอเคหรือเปล่านะ
I'm fine, thank you.
ผมสบายดีขอบคุณ
You look hungry, though.
คุณดูท่าทางหิวหิวนะเนี่ย
Business can wait until tomorrow.
ธุรกิจของเราไว้รอพรุ่งนี้ก็ได้
Well...
เอ่อครับ
But before we eat,
แต่ว่าก่อนที่เราจะกิน
you have to meet the other guests.
กัน คุณต้องเจอแขกคนอื่นซะก่อน
Guests?
แขกคนอื่นเหรอครับ เอ๋ มีใครอยู่ด้วยนะ
I'd like to introduce you to Miss April Merritt.
ผมอยากแนะนำคุณให้รู้จักกับมิสเอพิลเมริต
April, this is my business partner, Mister Webb.
เอพิล นี่คือคู่หูธุรกิจ ธุรกิจของผมมิสเตอร์เว็บ
Nice to meet you.
ยินดีที่รู้จักค่ะ
It's a pleasure.
เช่นกันครับ
Don't you think it's quite odd that he's an...
แต่ว่า คุณไม่คิดว่ามันแปลกหน่อยเลยที่เขา
This is her daughter,
นี่คือลูกสาวของเธอโจซี่
Josie.
พูดขัดด้วย
Hello, sir.
And you already met my butler, Declan, over there.
สวัสดีค่ะ และคุณจะ คงเจอพ่อบ้านของเราแล้วดิแคลน
Very well.
ยินดีรับใช้ครับ
Guys!
ทุกคน
What's going on here?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
Let's have dinner.
มากินอาหารเย็นกัน หืม
Delicious.
อร่อย
Isn't it, April?
ใช่ไหมเอพริล
Declan really surpassed himself.
เดแคนเนี่ยทำดีมากเลยค่ะ อะไร
What do you think, Mister Webb?
คุณคิดว่ายังไงบ้างมิสเตอร์เว็บ คือตอนนี้เนี่ย เหมือนตัวละครเราที่ชื่อมิสเตอร์เว็บนะครับ เขากำลังสับสนอยู่ <laughs> เขาไม่รู้มาก่อนว่ามิสเตอร์บราวน์เป็นนกฮูกนะ แต่ว่าทุกครั้งเวลาจะพูดอะไรบางอย่างก็โดนขัด <laughs> คือที่ผมสนใจกว่าเรื่องอาหารก็คือทำไมคุณถึงเป็นนกฮูกล่ะเนี่ย
I'm more interested in why you are an
ผมสนใจว่า ทำไมคุณถึง
owl.
So, everyone finished?
อ้าวทุกคนกินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
I will guide Mister Webb to his room then.
ค่ะ แม่ ฉันจะพามิสเตอร์เว็บ ไปที่ห้องเอง
All right.
เอา ล่ะ
Can I stay here?
หนูอยู่นี่ได้ไหม คะ
With Mister Brown?
กับมิสเตอร์บราวน์
Be right back, okay?
ไว้แม่จะกลับมานะจ๊ะ
We'll see each other tomorrow.
ไว้เจอกันพรุ่ง นี้
Just come to my office when you're ready.
แค่แวะมาที่ออฟฟิศของ ผมแล้วกันนะ
We've got a lot of work to do.
เรามีงานต้องทำเยอะเลย
Your room is upstairs.
ห้องคุณอยู่ข้างบน
Second door on the left.
ห้องที่สองจากทางซ้าย อ่า คือเมื่อกี้เราจะพูดขึ้นมาคนนี้ก็ร้องขัดอย่างกาวอ่ะ เออ เอาล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับมิสเตอร์บราวน์กันแน่เนี่ย
So, now that we are alone,
เอาล่ะ ไหนๆเราก็อยู่ตาม ลำพังแล้ว
what the heck is wrong with Mister Brown?
มิสเตอร์บราวน์คือบ้าอะไรกันเนี่ย
Psst. He might hear us.
เดี๋ยวเขาอาจจะได้ยินนะ เอ่อ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงพูดไม่ได้อ่ะ
Why shouldn't I speak out about what he is?
Because it's very dangerous to provoke him.
เพราะว่า เขา อันตรายมากๆ
He doesn't seem to be aggressive.
เขาดูไม่ได้ดุร้าย เกรี้ยวกราดเลยนะ
But he has been in the past.
เมื่อก่อนนะเขาเคยเป็น เอ๋ แล้วคุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
How long have you already been here?
I don't know exactly.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
Weeks.
สัปดาห์
Maybe even months.
หรือบางทีอาจจะเป็นเดือนแล้วก็ได้
He won't let us leave.
เขาไม่ให้เราออกไป แล้วคุณอยากออกจากที่นี่หรือเปล่าล่ะ
Do you want to leave this place?
Of course I do.
แน่นอนว่าต้องอยากสิ อ่า แสดงว่าเขาก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ในนี้นะ แต่ไม่แน่ใจ งั้นก็ออกกันไปเลยสิ
Let's go then.
He is with Josie right now,
เขาอยู่กับโจซี่ ตอนนี้
and I won't leave without her.
ฉันไม่ไปถ้าไม่มีลูก โอ้ นั่นดิ งั้นก็ไปพาเธอมาสิ
Let's just go and get her. What could he do to stop us?
เขาจะทำอะไรเพื่อหยุดพวกเราได้ล่ะ
You underestimate him.
คุณประมาทเขาเกินไปแล้ว
Sometimes he lurks in the dark,
บาง ครั้ง เขาซ่อนตัวอยู่ในความมืด
eavesdrops on our conversations.
แอบฟังที่เรา คุยกัน
I think he even poisoned the tap water.
ฉันคิดว่าเขาวางยา
The only way you could help us is to neutralize him
พิษไว้ในก๊อกน้ำ ด้วย ทางเดียวที่คุณจะช่วยเขาเราได้ก็
before you fall under his spell.
คือ กำจัดเขาซะ ก่อนที่คุณจะตกอยู่ภายใต้มนต์สะกด แปลไม่ทันแล้วครับ เอาวันที่สอง คือเกมมันไปค่อนข้างไวนะ แบบอาจจะแปลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จะพยายามเต็มที่นะครับ วันที่สองเหรอ เอ เราควรจะทำอะไร ก็ไม่มีอะไรคนได้นะ
I don't need an umbrella at the moment.
ไม่ต้องการล่มในตอนนี้ ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ กระจก อ๋อ ก็มีแต่เข้าห้องออฟฟิศนะ ไปหา
Good morning, Mister Webb.
อรุณสวัสดิ์มิสเตอร์เว็บ ครับ สวัสดีครับ
Just hand over the contracts and we can get straight to work.
แค่ส่งสัญญามาซะ เราจะได้เริ่มทำงานกันเลย สัญญาเหรอครับ สัญญาหรือสายันน่ะ อันนี้หรือเปล่า อ่า นี่ครับ เซ็นเลย และให้ผมออกไป หลังจากวันนั้น หรือหมายถึงช่วงกลางวันนั้น
Enough for today.
วันนี้พอแค่นี้ก่อน
We're making good progress here.
พวกเราทำความคืบหน้าดีๆทีเดียว
See you later at dinner.
ไว้เจอกันตอน อาหารเย็น
See you there.
ไว้เจอกันนะ อืม น่าจะหมายถึงหลังจากตอนช่วงกลางวันนะครับ อันนี้เริ่มเย็นแล้ว เอา แล้วไง อันนี้ให้เหมือนจะเป็นเวลาให้เราได้ค้น มันเข้าไปในนั้นไม่ได้นะ และ หวัดดีคุณดีแคลน
How may I be of service?
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ อ่า ขอถามคำถามส่วนตัวได้ไหมดีแคลน
May I ask you a personal question, Declan?
เด็กแคลน
Certainly, sir.
ได้แน่นอนครับ ถามอะไรดี เอ่อ คุณชอบทำงานให้มิสเตอร์บราวน์หรือ เปล่า
Do you like working for Mister Brown?
Well, he's a good
เออ ก็เขาเป็นคนดี
man, I guess.
คนมั้ง คนมั้งด้วย อะไรวะเนี่ย เออ แล้วคุณ คุณเคยคิดที่จะแบบลาออกบ้างหรือเปล่า
Have you ever thought about quitting your job?
Excuse me?
ประทานโทษนะครับ
Do you think about leaving this house?
คุณเคยคิดอยากออกจากบ้านนี้บ้างไหม
It's not that easy.
มันไม่ง่ายแบบ นั้นนะครับ
I will take care of it,
เดี๋ยวผม จัดการเองนะ
but I need your help.
แต่ผมต้องการให้คุณ ช่วย
What should I do?
ให้ผมช่วยอะไรเหรอครับ โอ้ คุณมีอาวุธให้ยืมไหม หมายความว่าไง มาถึงนี่เราจะฆ่าเขาแล้วเหรอ
Can you provide me some sort of weapon?
มา แต่เอาข้อนั้น แหละ
Well, there are plenty of knives in the kitchen.
ก็ มีมีดมากมายใน ห้องครัวนะครับ
That should do.
นั่นน่าจะใช้ได้
Meet me tomorrow at this place.
มาเจอผม พรุ่งนี้เช้าที่
We have to eat dinner now.
นี่ พรุ่งนี้ดิ ไม่ใช่เช้านะฮะ ตอนนี้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว
How was work?
เป็นไงบ้างอะ
Mister Webb is a tough negotiating partner,
มิสเตอร์เว็บเนี่ยเป็นคู่สนทนา ที่เกรี้ยวกราดแข็งแกร่งจริงๆแต่ผมแน่ใจว่าพรุ่ง
but I'm confident that we can conclude an agreement.
นี้เราจะสรุปกัน
We'll find a solution for our problem.
ได้นะ เรากำลังหาทางแก้ปัญหากันเร็วๆนี้แหละ
Soon.
หลังจากอาหารเย็นในวันนั้น
You're our only chance.
คุณคือโอกาสเดียวของพวกเรา
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง นะ
It will be over soon.
อีกไม่นานมันจะจบแล้วครับ
I'm afraid it may already be too late.
ฉันเกรงว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้ว วันที่สามหืม เอาไงต่อ ออฟฟิศ หวัดดี มิสเตอร์บราวน์ เอาสัญญามาคุยต่อ ไหม
I've got to work on something different at the moment.
ฉันต้องทำงานก่อนนะ
Please come back later.
ไว้ค่อยกลับมาทีหลัง เอ่อ ได้ครับ แหม่ เปิดโอกาสให้สำรวจสินะ อุ๊ย
Mister Webb,
มิสเตอร์เว็บ
what are you up to?
คุณจะทำอะไรนะ
I...
เออผม
I knew it all the time, but it won't work.
ฉันรู้มาตลอดเวลา มันไม่ ได้ผลหรอก
You hear me?
ได้ยินไหม
Mister Brown.
มิสเตอร์บราวน์ เออ
Declan.
เด็กแคลน
I didn't do anything wrong, sir.
ผมผม ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับท่าน
It's me who decides about that.
ฉันต่างหากที่เป็นคนตัดสินเรื่อง นั้นได้
Come to my room after dinner.
มาที่ห้องฉันหลังจากอาหารเย็น
No, sir, please.
ไม่นะครับท่านขอร้องละ อ้าว นี่เขารู้เลยว่าเราแอบคุยอะไรกัน
Here it is.
นี่เลย เอาไป โอ้โอขอบใจนะ เดแคลน
Thank you, Declan. Be prepared to leave this house soon.
เตรียมตัวออกจากบ้านนี้ได้ เลย
I just hope that it works.
ผมแค่หวังว่ามันจะได้ผลนะครับ อืม เราได้มีดมาแล้วอ่ะ ก็คือ <laughs> เดินเข้าไปแทงจบๆกันไปอะไรเงี้ย มา ได้เหรอวะ แทงตัวเองได้ไหม เอ ไม่น่าได้นะ เอ๊ะ
He's dead.
เขาตายแล้ว ตาตายเหรอ เขายังกระพริบตาอยู่เลยผมคุณแน่ใจเหรอว่าเขาตาย
He's dead.
He dead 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 ก็ dead วะ มันไม่ตายนะ ดูไงก็ไม่ตาย
Let's get out of here.
ออกจากที่นี่กัน
Can we really leave now, Mummy?
เราออกได้แล้วเหรอคะแม่
I think it's already too late for him.
แม่คิดว่ามันสายเกินไปแล้วสำหรับเขา โอ้โอ้
No, <laughs> not again.
ไม่ ไม่เอาอีกแล้วนะ
Oh, I'm so thirsty.
ฉันหิวน้ำเหลือ เกิน
Let's have dinner.
มากินอาหารเย็นกันเถอะ วันที่สี่ What?
Welcome, Mister Chambers.
ยินดี ต้อนรับมิสเตอร์แชมเบอร์
Mister Webb is already awaiting you.
มิสเตอร์เว็บ รอคุณอยู่
You will find him in his office, down the hallway.
คุณจะเจอเขาได้ที่ออฟฟิศ หา
Thank you.
Have a pleasant stay, sir.
หา ขอให้คุณพักผ่อนอย่างสบาย เดี๋ยวดี แคลน
He awaits you in his office.
เขารอคุณอยู่ในออฟฟิศ เราคุยกับดีแคลนไม่ได้นะ หมายความว่าไง อันนี้เราเล่นเป็นคนใหม่แล้วนะ แต่หน้าตาเหมือนเดิม และ และเราคนเก่าก็กลายเป็นนกฮูก อ่าฮะ นี่คือความหมายของวนลูปที่ว่าใช่ไหม
Mister Webb?
มิสเตอร์เวฟเหรอ
Nice to meet you, Mister Chambers.
ดีใจที่ได้เจอคุณ มิสเตอร์แชม เบอร์
Did you have a nice arrival?
การเดินทางราบรื่นดีไหม
Yes,
ครับแต่
but...
เออ
You look hungry.
คุณดูหิวหิวนะเนี่ย
But before we eat,
แต่ว่าก่อนที่ เราจะกินกัน
you have to meet the other guests.
คุณต้องเจอแขกคนอื่นซะก่อน
Guests?
แขกเหรอ แขกไหน กล้วยแขกหรือเปล่า คิดว่ายังไงบ้าง
Bus.
มิสเตอร์แชมเบอร์ อ่า ก็ ก็อ่ะเราไม่ควรโวยวายป่ะ บางทีเราอาจจะถูกเขาจับได้เพราะเราโวยวายเขาก่อน เอ่อ อาหารก็ ก็ดีครับ
It's pretty good, indeed.
ดีเลย
I'm glad to hear that.
ผมดีใจที่ได้ยินแบบนั้น
There's nothing better than a good dinner.
ไม่มีอะไรดีไปกว่าอาหารเย็นดีๆ อ่า ผมเหนื่อยจังเลย อ่ะ
I am really tired.
That's hardly surprising.
แม่เซอร์ไพรส์ จริงๆ
You had an exhausting day,
คุณคงจะเหนื่อย มากเลยในวันนี้
and we've got a lot of work to do.
เรายังมีงาน ต้องทำอีกมาก
We'll see each other tomorrow.
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ละกัน
Just come to my office when you're ready.
แค่มาที่ ออฟฟิศของผมตอนที่คุณพร้อม
I will guide Mister Chambers to his room then.
ฉันจะพาคุณแชมเบอร์ไปที่ห้องเอง
All right.
เอาละ
Should I stay here?
หนูอยู่นี่ได้ไหม คะ
With Mister Webb?
กับมิสเตอร์เวฟ
I'll be right back, okay?
ไว้เดี๋ยวแม่จะกลับมานะจ๊ะ โอเคไหม อืม เหมือนเดิม เป๊ะ
Your room is upstairs.
ห้องของคุณอยู่ข้างบน
Second door on the left.
ประตูที่สองจากทางซ้าย เอ่อ Good night
Have a good night.
ขอให้ฝันดี
Sleep well.
หลับสันฝันดีค่ะ วันนี้ต้องเนียนก่อนผมจะพยายามเนียนรอบนี้ วันที่ห้า เอาละ เรา
Good morning, Mister Chambers.
อรุณสวัสดิ์มิสเตอร์เชมเบอร์ ทำงานครับทำงาน เป็นคนดี เออ ไม่มีอะไรน่าสงสัย <laughs> ตัวมันกระตุกเอง หลังจากกลางวันตอนนั้น วันนั้น
Enough for today.
วันนี้พอแค่นี้ ก่อน
We're making good progress here.
พวกเราทำความคืบหน้าได้ดีทีเดียว
See you later at dinner.
เจอกันตอนอาหาร เย็น
See you there.
ไว้เจอกัน อืม กล้องดูดาวเหรอ
I often can't find any sleep at night.
ผมมักจะนอนไม่หลับตอนกลาง คืน
Then I like to observe the stars through my telescope.
ก็เลยชอบสำรวจดวงดาวนะนะ ผมอยากได้กล้องดูดาวมากนะ แบบว่าอยากรู้ว่าส่องแล้วจะเป็นยังไง <laughs> ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าอยู่กรุงเทพนี่มองไม่ค่อยเห็นดาวเท่าไหร่ วัด วัดร้องเพลงเฉย มีเสียงอยู่ในหอหัวของผม มันกรีดร้องถึงชื่อที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว มันข่มขู่ผม วัด ฟังนะ นี่ยังไม่จบหรอก วันแล้ววันเล่าที่เราจัดงานเลี้ยงกัน สัญญาสุดท้ายต้องพาคุณออกไป คิดให้ออกว่ามันคืออะไร ถ้าผมออกไปไม่ได้ คุณก็ออกไม่ได้ ไม่มีมนุษย์คนไหน ผู้หญิงคนไหนหรือว่าเด็กคนไหน หา เอา คืองงนะ เหมือนเขาจะบอกใบ้บางอย่าง อีกวันอีกคืน จิบอีกครั้ง โดนกัดอีกครั้ง ฉันสัมผัสได้ถึงฝีเท้ามากมาย เดินกันเข้ามา สักอย่างหนึ่ง What? วัด วัดจริงๆนะเนี่ย อ่า มัน อันนี้คือ อ่า ผมไม่รู้ว่าผมควรจะรู้สึกยังไง กลัวเหรอ หวั่นไหว อุ๊ย อุ้ย ทำไมอะเรากลายเป็นนกฮูกไปแล้วอะ เอ๊ะ สวัสดีครับ อ้าวผู้หญิงเมื่อกี้ก็ไปแล้วสวัสดีดีแคลน
How may I be of service?
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ เอ่อ อาหารเย็นวันนี้มีอะไร
What's for dinner today?
Scotch broth.
สกอตบ รัช
Good choice.
เลือกได้ดี แต่ไม่รู้คืออะไร
Your help.
แต่ผมต้องการให้คุณช่วย
What should I do?
ให้ผมช่วยอะไรล่ะ เอ เอาอาวุธมาให้หน่อยได้ ไหม
Can you provide me some sort of weapon?
Well, there are plenty of knives in the kitchen.
มีมีดมากมายในห้องครัว
That should do.
นั่นน่าจะใช้ได้ แล้ว
Meet me tomorrow at this place.
เจอผมที่นี่พรุ่งนี้
We have to eat dinner now.
วันนี้เราต้องกินอาหารเย็นแล้ว หืม เรา ต้องหาทางจัดการเหรอ
How was work?
ผมผมไม่เข้าใจว่ะ
Mister Chambers is a tough negotiating partner,
เขาเป็นคู่เจรจา ที่แข็งแกร่งทีเดียว
but I'm confident that we can conclude an agreement.
แต่ผมมั่นใจว่าเราจะ สรุปกันได้
We'll find a solution for our problem. Soon.
เรากำลังหาทางแก้ปัญหาเร็วๆนี้ ไอ้ฉากเมื่อกี้เหมือนแอบคุยกับผู้หญิงอยู่นะ เราจะหาทางแก้ปัญหาได้ เร็วๆนี้
You're our only chance.
คุณคือโอกาสเดียวของเรา
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงนะ
It will be over soon.
อีกไม่นานมันจะจบแล้ว
I'm afraid it may already be
ฉันเกรงว่ามันจะสายเกินไปแล้ว
too late.
วันที่หก สายเกินไปแล้ว เอ๊ เราทำอะไรได้บ้าง มิลเลอร์ ไม่มีอะไร เดคแลน
Here it is.
นี่เลยครับ เราแทงเดคแลนได้ไหม เอ๊ะ เอามีดให้อีกอันหนึ่งได้ไหม ครับ
Can you give me one more knife?
คุณเอามีดให้ ผมอีกอันได้ไหม
Here you go.
เอานี่เลย เอ๋ ขอบใจเดแคลน
Thank you, Declan. Be prepared to leave this house soon.
เตรียมตัวออกจาก บ้านนี้
I just hope that it works.
ผมหวังว่ามันจะได้ผล มีดสองอันเหรอ เอามาทำไมอ่ะ เอามาแทงดีแคลนอันหนึ่ง
I don't want to hurt him.
ผมไม่อยากทำร้ายเขา เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ยังไงดีเรา ยังไงดีซิ บอกที มันก็เหมือนเดิมดิผมไปแทง จริงจริงจริง
He's dead.
เขาตายแล้ว ตายจริงเหรอเนี่ย ไม่เห็นตายเลยคุณหลอกผม
He's...
ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันบั๊กหรือเปล่านะ มันมันควรจะตายปะไม่รู้ดิ แปลกๆ
Let's get out of here.
ออกจากที่นี่กันเถอะ
Can we really leave now, Mommy?
เราออกไปได้ใช่ไหมครับคุณแม่
I think it's already too late for him.
แม่คิด ว่ามันน่าจะสายเกินไปแล้วสำหรับเขา เออเป็นนกฮูกเหมือนเดิมเลยวนลูป
No, <laughs> not again.
ไม่ ไม่อีกแล้วเหรอ
Oh, I'm so thirsty.
ผมหิวน้ำเหลือเกิน
Let's have dinner.
มากินอาหารเย็นกินกันเถอะ หรือว่าเราต้องกินน้ำวะมันมีไอหิวน้ำนี่หมายความว่าไง งงจัด จัด
Welcome, Mister Riley. Mister Chambers is already awaiting you.
ยินดีต้อนรับมิสเตอร์ไรลี่ มิสเตอร์แชมเบอร์รอคุณอยู่
You will find him in his office, down the hallway.
เราจะเจอเขาได้ที่ออฟฟิศนะครับ
Thank you.
ขอบคุณ
Have a pleasant stay, sir.
ขอให้คุณมีช่วงเวลาที่ดี
This place looks strangely familiar.
ที่นี่ดูคุ้นๆแปลกๆแฮะ มิสเตอร์ไลลี่วะ เอ๊ะ แล้วมันเหมือนกลับด้านนะฮะตอนนี้ ออฟฟิศอยู่สุดทางตรงนี้ เอาล่ะ สวัสดีครับ
Mister Chambers?
มิสเตอร์แชมเบอร์
Nice to meet you, Mister Riley.
ดีใจที่ได้เจอคุณมิสเตอร์ไร ลี่
Did you have a nice arrival?
การเดินทางราบรื่นดีไหม
Yes,
ครับแต่
but
You look hungry.
คุณดูหิวนะ
I'd like to introduce you to Mister
เหมือนเดิมเป๊ะเลย เฮ้ย skip ได้ด้วยว่ะ อืม เขาน่าจะถามเราว่าอาหารเป็นไงบ้างใช่ไหม ผม ผมไม่รู้ผมเหนื่อยจังเลย
I am really tired.
ไม่ไหวแล้ว
That's hardly surprising.
โอ้เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
What the heck is wrong with Mister Chambers?
What the heck มิสเตอร์แชมเบอร์คืออะไร
Sometimes he lurks in the dark,
บางครั้งเขาซ่อนอยู่ในความมืด
eavesdrops on our conversation.
แอบฟังบทสนทนาของพวก เรา
The key is to neutralize him
มีทางเดียวก็คือคุณต้องกำจัด เขา
before you fall under his spell.
ก่อนที่คุณจะตกอยู่ภายใต้มนต์สะกด กำจัดเขาก่อนที่คุณจะตกอยู่ภายใต้มนต์สะกด อืม
If
อ้าว ปักเลยนะ ก็คือเหมือนจะเป็นคำใบ้ว่าเราต้องรีบฆ่าเขาให้เร็วที่สุด เท่าที่เราทำได้ใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าเราตกภายใต้มนต์สะกดตอนไหน
Well, there are plenty of knives.
ก็มีมีดอยู่มากมายครับ
That should do.
นั่นน่าจะ ใช้ได้
Meet me tomorrow at this place.
มาเจอผมที่ นี่
But hear my words.
แต่ฟังผมไว้นะ
It may already be too late for you to survive this situation.
มันน่าจะสายเกินไปแล้วสำหรับ คุณที่จะรอดไป
The only way to stop this man would be if he was killed by someone who just arrived at this house.
ได้ มีทางเดียว ที่จะหยุดได้ก็ คือ เขาต้องถูกฆ่าโดยใครก็ตามที่เพิ่ง มาที่บ้านนี้
We have to eat dinner now.
เราต้องไปกินอาหารเย็นกันแล้ว
How was work?
หมายความว่าต้องเป็นคนที่เพิ่งมาถึงจะ
Mister Riley is a tough negotiating partner.
ฆ่าได้เหรอ อื ม
I just hope that it works.
ผมแค่หวังว่านี่จะได้ผลนะ ผมว่ามันต้องมีทางทำอะไรบางอย่างกับมีดอีกอันหนึ่งเว้ย มันต้องมีทางใช้มีดทั้งสองอัน แทงกระจกไม่ได้ แทงตัวเองไม่ได้ เอ่อ อ่า
I concealed a knife inside the umbrella stand.
เราซ่อนมีดไว้ในที่เก็บร่มได้อันนึง โอเค แล้วหมายความว่าลูปหน้าถ้าเรามาใหม่อ่ะเราก็หยิบมีดไปแทงได้เลยป่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นวิธีการแก้คำสาปก็คือต้องฆ่าก่อนที่จะตกอยู่ในมนต์สะกด เออแทงเข้าไป เป็นไงล่ะ นิ่งแบบนั้นแสดงว่าตายแล้ว
Let's get out of here.
ออกจากที่นี่กันเถอะ
Can we really leave now, Mommy?
เราไปได้หรือยังคะแม่
I think it's already too late
แม่ว่าสายเกินไปแล้วสำหรับเขา
for him.
อู้
No,
ไม
no.
่
Welcome, Mister Chambers.
ยินดีต้อนรับมิสเตอร์แชม
Mister Riley is
เบอร์
There is a knife hidden inside the umbrella stand.
มีมีดซ่อนอยู่ในที่เก็บร่มนี่ เอาละ <laughs> รอบนี้แหละ แกต้องตาย เจ้าฮูก ปล่อยให้ฉันออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว ลาก่อน นี่นะ เออ
He's dead.
He dead ทั้งๆที่เขาลืมตาอยู่แต่เขา dead แล้ว ไม่เป็นไร นกฮูกนอนหลับที่เปิด ตาไว้
Let's get out of here.
ออกจากที่นี่กันเถอะ
Can we really leave now, Mommy?
เราออกได้หรือยังคะแม่
Yes, my dear.
ได้แล้วจ้ะที่รัก
This creature won't detain us any longer.
เจ้าปีศาจนั่นทำอะไรพวกเราไม่ได้อีกแล้ว
We'll leave this nightmare
เราจะออกจากฝันร้ายนี้สักที
and never look back.
แล้วไม่หันกลับมามองมันอีก เย้ คุณรอดออกมาได้หลังจาก สิบเอ็ด วัน มีเสียงในหัวของผม มันพูดถึงชื่อที่ถูกหลงลืมไปนานแล้ว <laughs> ผมเกลียดเพลงนี่ โอเคป่ะ ผมเกลียดเพลงนี่ เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Dinner with an Owl อ่าโดยรวมมัน มันก็โอเคดีนะ แต่ก็เหมือนเกมมันขาดขาดอะไรไปหน่อยอะ <laughs> มันมันยังไม่ถึงขั้นน่ากลัวใช่ไหม แต่ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมผมก็ไม่ได้เบื่อนะ มันมันก็โอเคอะมีช่วงที่เหนื่อยๆบ้างคือช่วงที่วนลูปรอบสามอะไรเงี้ย เอาล่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดผลงานเกมน่ารักน่ารักในคราวหน้านะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย อ่า ผม ผมจะปล่อยเครดิตมันเล่นไปก่อนนะ <laughs> เป็นการให้เกียรติคนสร้างเกมนะครับ คือปิดคลิปเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าต้องรอเครดิต นี่ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ สตรีมมิ่ง แล้วก็แชร์ ว้าว ถ้าคุณสนุกกับเกมสั้นๆนี่แล้วก็ อย่าลืมสนับสนุนงานของเราด้วยผ่าน PayPal มีเปิด donate ด้วย
Let's have dinner.